สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะมาแนะนำข้อมูลโรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคารของพวกเรา ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ให้ทุกคนได้รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มจากเอกลักษณ์ของโรงเรียนเรา นั่นคือ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่นครับ นอกจากนี้ โรงเรียนของเรายังมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น และภาคภูมิใจ นั่นคือไหว้สวยครับ และอีกสิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจในการพัฒนานักเรียนของเรา คือค่านิยม B Smart ครับ B มาจาก Behavior นักเรียนโรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร มีวินัย ปฏิบัติตนดีงามทั้งในและนอกห้องเรียน S มาจาก Study นักเรียนเรียนดี ใฝ่รู้ และสามารถสร้างผลงานทางวิชาการได้อย่างต่อเนื่องครับ M มาจาก Mannerliness นักเรียนไหว้สวย พูดจาสุภาพ แสดงมารยาทอันดีงามตามวัฒนธรรมไทยครับ A มาจาก Altruism นักเรียนโรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร รวยน้ำใจ มีจิตอาสา และช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจครับ R มาจาก Responsible Tech Use นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์ และมีความรับผิดชอบครับ T มาจาก Temperance นักเรียนดำรงชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่โรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร ยึดมั่น และส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพ พร้อมเป็นบุคคลที่ดีของสังคมไทยในอนาคตครับ ขอบคุณครับ